สวัสดีค่ะ ช่วงหมอยาพาคุยวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสารที่ชื่อว่าเซราไมด์นะคะ ซึ่งเป็นสารที่ยอดนิยมในผลิตภัณฑ์พวกบำรุงผิวนะคะสำหรับคนผิวแห้งแพ้ง่ายระคายเคืองนะ ก็มักจะมีส่วนผสมของเซราไมด์ผสมอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะว่าเซราไมด์คืออะไรและมีประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่มีเซราไมด์ผสมอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ เซราไมด์นะคะก็คือไขมันที่อยู่ในผิวตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งผิวชั้นบนสุดหรือ stratum corneum เนี่ยจะมีเซราไมด์เป็นส่วนประกอบถึง 50% เลยนะคะ เห็นว่ามีความสำคัญมากๆเลย ถ้าเทียบหน้าที่หลักของเซราไมด์เนี่ยก็เปรียบเสมือนตัวเชื่อมนะคะ ระหว่างผิวให้ผิวแข็งแรงขึ้น นั่นก็คือถ้าเราเทียบว่าเซลล์ผิวหนังของเราเหมือนอิฐนะคะ ที่เราจะมาสร้างบ้านนะคะ เราก็ต้องสร้างกำแพงให้แข็งแรงใช่ไหม ถ้าตัวเซลล์ผิวหนังเป็นอิฐตัวเซราไมด์เนี่ยก็คือตัวปูนนะคะที่จะมายึดระหว่างอิฐให้แข็งแรง สร้างเป็นกำแพงที่สวยงามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโครงสร้างของผิวหนังที่แข็งแรงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะก็คือมันจะช่วยป้องกันสารต่างๆเนี่ยจากภายนอกนะคะ พวกมลภาวะฝุ่นหรือเชื้อโรคต่างๆนะไม่ให้เข้ามาสู่ภายในนั่นเองนะคะ และสำคัญก็คือป้องกันสิ่งที่อยู่ภายในสิ่งที่ดีพวกน้ำสารอาหารนะคะ ไม่ให้ระเหยออกไปสู่ภายนอกนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เซลล์ผิวหนังของเราแข็งแรงเนี่ยก็จะปกป้องจากสิ่งระคายเคืองต่างๆนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งแดงคันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเซราไมด์จึงมีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรง และก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ เนื่องจากลดการระเหยของน้ำออกจากเซลล์ผิวนั่นเองค่ะ และในกรณีที่ถ้าเรามีเซราไมด์ที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็เหมือนว่าบ้านของเราเนี่ยมีรูก็จะทำให้พวกเชื้อโรคฝุ่นต่างๆเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเราเข้ามาผ่านผิวหนังได้นะคะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองเช่นอาการคันแพ้ต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูแลผิวให้มีเกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเซราไมด์นะคะ ก็ช่วยให้ผิวกลับมาแข็งแรง ลดการระคายเคืองและชุ่มชื้นขึ้นนะคะ วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเซราไมด์มาให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็เป็น CeraVe Moisturizing Lotion นะคะ ของ CeraVe เนี่ยก็จะมีเซราไมด์เป็นส่วนผสมถึง 3 ตัวด้วยกันนะคะ และอีกตัวที่สำคัญนะคะที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้อีกนะคะ ก็คือ Hyaluronic Acid นั่นเอง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการกักเก็บน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อนะคะ เนื้อโลชั่นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ เนื้อจะไม่มันเลยนะคะ ถือว่าทาง่ายนะคะ ไม่ทำให้ผิวมัน เกลี่ยง่ายนะคะ แห้งเร็ว และอีกตัวนะคะเป็น CeraVe Moisturizing Cream นะคะสำหรับผิวที่แห้งถึงแห้งมากเหมือนกันนะคะ ตัวครีมเนื้อเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ มีความหนืดกว่าเนื้อโลชั่น อันนี้ลักษณะของเนื้อครีมนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ จุดเด่นก็คล้ายๆกันนะคะ แค่ต่างกันที่เนื้อจะมีความหนืดมากกว่านะคะสำหรับผิวที่แห้งมากกว่าก็เลือกเป็นเนื้อครีมนะคะ ก็จะเก็บล็อกความชุ่มชื้นได้นานกว่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวที่2ก็คือ Eucerin นะคะ Omega Soothing Lotion นะคะ ตัวนี้นอกจากมีตัวเซราไมด์เป็นส่วนผสมแล้วนะคะ เขาก็มี Licochalcone A นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ช่วยในการลดการอักเสบและก็ระคายเคืองผิวด้วยนะคะ ก็จะไม่มีน้ำหอมเหมือนกันนะคะ เป็นส่วนประกอบ สำหรับผิวที่บอบบางนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อของเขานะคะ เนื้อจะค่อนข้างมันกว่า แล้วก็เหนียวกว่าตัว CeraVe นะคะ ทาแล้วมันก็จะให้สัมผัสที่ค่อนข้างมันกว่านั่นเองนะคะ ก็จะรู้สึกเหนอะผิวมากกว่า แต่ก็แห้งเร็วเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ได้เหนอะมากนะคะ แต่ก็ถือว่าเหนอะกว่า CeraVe และตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Soobalm Rapid Ease Relief Moisturizer นะคะ เขามีเซราไมด์เป็นส่วนประกอบถึง 5 ชนิดด้วยกันนะคะ และนอกจากนี้ยังมีสารที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ เป็น NMF นะคะ Natural Moisturizing Factor นะคะ เช่นตัวกลีเซอรีน PCA Saccharide Isomerate แล้วก็อาร์จินีนนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีเมนทอลเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เย็นนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะก็อย่าไปทาบริเวณที่ผิวอ่อนบางระคายเคืองนะคะ เช่นรอบดวงตาหรือริมฝีปากนะคะ เพราะอาจจะทำให้แสบผิวได้นะคะ ตัวนี้เป็นเมนทอลก็จะมีกลิ่นเมนทอลเล็กๆนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเขาก็ไม่ได้ใส่สารกันเสียแล้วก็แต่งกลิ่นเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่มีอาการคันนะคะ ร่วมกับผิวแห้งเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะคะ ทาระหว่างที่คันได้บ่อยๆเลยระหว่างวันนะคะ ตัวนี้ก็นอกจากทำให้ผิวชุ่มชื่นแล้วก็ช่วยให้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นลดอาการคันได้ดีด้วยนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับคนที่ มีอาการคันผิวนะคะ ผิวแพ้ ระคายเคืองนะคะ ผิวหนังอักเสบแล้วคันเนี่ย ก็ทาตัวนี้เรื่อยๆระหว่างวันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเซราไมด์ตามที่บอกในคลิปนี้หรือว่าตัวอื่นๆนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าใช้ตัวไหนแล้วได้ผลดียังไงนะคะ ก็มาแชร์กันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ